โอเคค่ะทุกคนเนาะก็ <coughs> รู้สึกป่วยซะแล้วค่ะ ก็สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon ค่ะ แล้วมาอยู่ในเกม Sword Art Online Unleash Blading ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะลงคลิป Sword Art Online Unleash Blading สองคลิปนะคะ ซึ่งคลิปในช่วงเช้านะคะ ก็จะหรือช่วง สิบโมงนี่แหละค่ะ ก็คือจะเป็นคลิปในการสอนหาหินนะคะ เพราะว่ามีน้องคนนึงบอกว่าผมว่าละสอนหาหินอัพหน่อยหายากมากกว่าจะได้ โอเคค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเฉพาะกิจ อี พี สี่ ค่ะเนาะ อืม ค่ะ ส่วนส่วนช่วงบ่ายเนี่ย ก็อาจจะลงคลิปเกี่ยวกับการสุ่มกาชาของมิโตะเนาะ ก็ตอนนี้กาชาของมิโตะได้มาแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เนาะ ตอนช่วงบ่ายโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ แต่ก่อนอื่นมาค่ะ เรามาสอนหาหินกันเลยดีกว่า ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะ การหาหินอัพเนี่ยทุกคนสังเกตว่าหินอัพเนี่ยมันมีสองประเภทเนาะ คือมันจะเป็นหินอัพแบบหินปกติกับหินอัพที่เป็นเสี้ยวพระจันทร์ค่ะ ถามว่าเดี๋ยวเราจะมาที่หินปกติก่อน โอเคค่ะ หินปกติเนี่ยได้มาจากไหนนะคะ หินปกติเนี่ยได้จากการที่สุ่มกาชาแล้วได้ตัวซ้ำค่ะ หรือการที่เราไปซื้อโปรแล้วมันจะได้หินดำๆมาแลกค่ะ แต่ว่าอันนั้นอะไม่แนะนำเพราะว่าเป็นการเติมเงินนั่นเองนะคะ แต่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การหาในตู้กาชาก่อนนะคะ ตรงสเกลเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบว่าสุ่มฟรีวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนดาบมันจะไม่มีหินให้นะคะ มันจะมีแค่กาชา แล้วก็พวกตั๋วที่เราแจกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพวกตั๋วเนี่ยเราใช้ไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสุ่มฟรีก่อนค่ะ อันนี้ไม่ใช่คลิปสุ่มกาชานะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน คือการสุ่มกาชาเนี่ย ถ้าได้ตัวใหม่ก็คือมันจะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็ new ใช่ไหมคะ แต่คือการได้ตัวซ้ำเนี่ยมันจะได้หินมาค่ะ ซึ่งรู้สึกหินที่
お待たせいたしました。
หินที่ใช้อะค่ะ
何階をご利用でしょうか。
แต่ละระดับมันไม่เหมือนกันนะคะ
かしこまりました。バーストエレメント。
เนี่ยทุกคนก็คือทุกคนเห็นหินตรงนี้ไหมคะ อันเนี้ยคือหินของแต่ละธาตุค่ะเนาะ ซึ่งแบบว่า อืม จะได้ก็ต่อเมื่อแบบว่าเราสุ่มได้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ซึ่งระดับของการได้หินเนี่ยก็คือไอตัวสองดาวเนี่ยจะได้แค่หนึ่งหินนะคะ ส่วนไอตัว ตัวสีฟ้า ไอตัวสามดาวเนี่ยจะไม่ได้ว่าได้ประมาณสามหินหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวเราก็จะบอกอีกทีนึงใต้คลิปนะคะเนาะ ไม่ใช่ใต้คลิปนะ คือใต้ตรงในคลิปนะคะเนาะ อืม ส่วนสี่ดาวถ้าได้ซ้ำเนี่ยก็จะได้หินตั้งหนึ่งร้อยหินเลยค่ะ ซึ่งมันดีมากๆนะคะทุกคน อ่า นี่คือการหาหินแบบในสุ่มกาชานะคะ ถ้าได้ตัวซ้ำนะ ขออภัยเสียงด้วยทุกคนอยู่ดีก็ป่วยเฉย สองนะคะที่เราบอกก็คือ อยู่ในตู้เติมค่ะ อืม จะเป็นเซตแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นเซตสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือเซต เซตเติมเราก็ได้หินแต่เซตนี้ไม่แนะนำให้เติมนะคะสำหรับใครที่ไม่มีงบนะ อืม แล้วก็ทุกคนเห็นหินดำๆใช่ไหมคะ ไอหินดำๆเนี่ย สามารถทำอะไรได้นะ เอาไปแลกหินตรงนี้ได้ค่ะ
いち対いちで戦ったらきっと勝てないわ。
ไอหินดำๆเนี่ยแหละค่ะสามารถแลกหิน
でも、私だってまだ。
ตรงนี้ได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกก็คือมันเป็นเสียตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่แนะนำ แล้วก็คือการแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือใน Ordinal นะคะ อันนี้ทุกคนสังเกตว่ามันจะมีหินอันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นี่คือหินลุงใช้ได้ทุก หินลุงเนี่ยจะพิเศษตรงที่ใช้ได้ทุกธาตุค่ะทุกคน อ่ะ แต่ว่าถามว่าไอ้ point ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะซูมเข้าใกล้ๆนะคะ ไอ้ point ตรงเนี้ยมันหาได้จากไหนนะคะ หาได้จาก Ordinal ค่ะ อืม เพราะ Ordinal เนี่ยมันจะไต่ไปตาม rank ตาม rank ขึ้นไปนะ ตอนนี้เราอยู่ rank สูงสุดแล้วนะ คือการที่เราจะได้ point เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า ระดับถ้วยนี้ไม่เกี่ยว ระดับของขวัญเนี่ยค่ะ คือมันจะมี point ให้นะคะ ซึ่ง point ที่เราจะได้เนี่ย คือถ้าเราสู้ชนะหรือสู้แพ้ก็มีสิทธิ์ได้ point เหมือนกัน แต่ว่าพอเราขึ้น rank เนี่ย มันก็จะให้ของตามนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สูงสุดก็คือ point พันห้าค่ะ แลกหินได้เลยนะ อืม คือสะสม point ตัวนั้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้ point มาแลกหินลุงนะคะ ประมาณนี้ รับของแป๊บนึงนะ
いつの間にか随分強くなっちゃったみたいだね。ギフトが届いているじゃない。中身を早く確認すべき。一応、
ส่วนถามว่าในนี้มันมีภารกิจให้เก็บหินไหมคะ
お礼は言っておくわ。あの時倒れていたら、
มีนะพี่ว่า
今、武器の正確さを重視するのは、
ต้องหาก่อนค่ะ
それが効率がいいからよ。
อันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราพาตัวละครไปเล่นนะ
戦いも勉強も効率が大事でしょ。
จริงๆมันมีนะคะทุกคน ไอการเก็บหินเสี้ยวค่ะ หินเสี้ยวอ่ะ คือเก็บได้จากการเล่นอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ
もしかして、
พวก Ordinal Battle นี่ให้ครบนะคะ
そんな変装でごまかせてると思ってるの？
คือการได้เสี้ยวเนี่ยอันเนี้ยที่เราแปลนะคะ
バレバレなんですけど。
ก็คือเราไปเล่นด่าน Ordinal ค่ะ ให้ครบทั้งหมด ห้าสิบ บี พี ค่ะ ก็คือครบ ห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะ แล้วก็
もしかして、そんな変装でごまかせてると思ってるの？
ครบ quest นะคะทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ quest ค่ะ
バレバレなんですけど。
ถึงจะได้หินเนาะ หินเสี้ยวค่ะ ส่วนหินเสี้ยวน่ะ คือมันจะเก็บยากมากไหม ก็คือมันไม่ค่อยยากค่ะ ถ้าสมมติเราสะสมไปเรื่อย แต่ที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวหินธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหินธรรมดาทุกคนคือมันหาได้จากแค่กาชา หรือถ้าเขาใจดีค่ะ จะมันมีพวกแบบช่วงเขาแจกของค่ะ อันนั้นเขาก็จะแจกหินนะคะ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย เขาแจกหินลุงตั้งร้อยหินนะคะ อืม เนี่ยทุกคนคือแบบ อันนี้คือหินที่เรามีนะทุกคนน่ะ คือที่ทุกคนเห็นก็คือตอนเนี้ยหินมีอยู่แค่นี้จริงๆโดยเฉพาะ ธาตุดินที่เราเพิ่งใช้ไปนะ แล้วก็ธาตุแสงที่แบบร่อยหรอมากๆเลยค่ะ อืม ส่วนหินรุ้งเนี่ยที่เยอะเพราะว่าช่วงนั้นมันมีแจกของ แล้วก็มันจะมีพวกแบบ เขาเรียกว่าแจกอะไรหลายๆอย่างค่ะ เออ ก็เลย ได้แบบนี้มาค่ะ อืม แต่การหาหินแบบธรรมดาเนี่ย หาได้สองวิธีคือการสุ่มกาชา เติมเงิน แล้วก็เอา point เนี่ยไปแลกหินรุ้งได้จากการ แลกในไอเทมนะคะ ซึ่งแลกตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราพาแลกนะคะ ก็คือ แลกตรงคำว่าไอเทมเนาะ เอ้ยไม่ใช่เลยแลกตรงคำว่า Ordinal Battle ค่ะ แล้วก็จะมีหินรุ้งนะคะ แล้วก็กดแลกไปเลยค่ะ แล้วก็กด คือตอนเนี้ยไอ้ตรงโอนอะเรามีอยู่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าใช้เนี่ยมันใช้พันอันนะคะ ก็ กด ซึ่งเราแลกได้แค่หกอัน แล้วก็กดแลกเลยค่ะ อืม ส่วนถามว่าอันอื่นมีไหมคะ มีค่ะ โดยเฉพาะไอ้ด่าน แอล ดี เอ อะค่ะ อ่าน แอล ดี เอ ด่าน ด่านไหนนะ มันมีด่านหนึ่งค่ะที่มันแลกหินน้ำได้ค่ะ แต่ต้อง เล่นเรื่อยๆเนาะ อืม จริงๆน่าจะเป็นด่านนี้แหละค่ะ สตอรี่ อันเนี้ยค่ะทุกคน ด่านเนี้ยค่ะ Rose Garden ค่ะ อันเนี้ย แลกหินน้ำได้น่าจะประมาณร้อยหนึ่งค่ะ ร้อยหนึ่งพอดี อืม แต่ว่าใน ในกล่องเราไม่มีให้แลกแล้วค่ะ เพราะว่าเราแลกไปหมดแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ถามว่ามีอีกไหม อืม จริงๆถามว่ามีอีกไหมมีนะ ก็คือพวกด่าน ด่าน quest พวกเนี้ยค่ะ อันนี้ก็มีค่ะ อันนี้ก็มี แต่ว่า มันจะมีแค่บางด่านค่ะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ ถามว่ามีอีกไหม เอ่อ ขอนึกก่อนนะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากๆ อ๋อ อันนี้ไม่น่ามีแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ในอีเวนต์ไม่มีนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็คือการหาหิน หาหินเสี้ยวเนี่ย คือได้จากการเล่นอีเวนต์ประจำ ประจำสัปดาห์นะคะ อีเวนต์ประจำสัปดาห์ตรงแถบตรงนี้ แล้วก็
ミッションクリアね。
แล้วก็
報酬を確認しましょう。
การหาหินธรรมดาทั่วไปเนี่ย คือน่าจะคำว่าสเกล แล้วก็การต้องซื้อใช้ ใช้ ใช้เงินเปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างก็คือ การเล่น Ordinal ไปแลกหินรุ้งนะคะ ซึ่งการเล่นเนี่ย
ミッションクリアね。報酬を確認しましょう。
ต้องจัดทีมดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีมอ่ะเขามี Special Partner นะทุกคนลืมบอกเนาะ
あんたに プレゼントですって。誰からかしら。
เผื่อแบบบางคนแบบอาจจะทีมยังไม่แข็งนะคะ อ่า ประมาณนี้
そこにいたのね。
会いたかったな。
แต่หินแต่ยอมรับเลยค่ะว่าหินนี่โคตรหายากจริงๆค่ะ กว่าจะออกแบบ ครบร้อยหินมาคือต้องอดทนมากเลยทุกคนเพราะว่าเราแรกๆเนี่ยก็แบบเฮ้ยกว่าจะหาได้สุ่มกาชาได้ตัวซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือการสุ่มได้ตัวซ้ำจะดีเหมือนกันค่ะ ถึงแม้จะได้รูนด้วยแต่ก็ได้หินมาร้อยหินเพื่อมาอัพ ได้ค่ะทุกคน ส่วนการอัพตัวละครเราได้สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็จะลงนะส่วนคลิปนี้เป็นคลิปการหาหินแบบคร่าวๆนะคะ น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าหาเซี่ยวเนี่ยคือได้จากภารกิจตรงประจำสัปดาห์แล้วก็ หินธรรมดาเนี่ยได้จากการเล่น Orion เอา point ไปแลกการสุ่มกาชาได้ตัวซ้ำนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ การเปย์นั่นเอง แต่ว่าการเปย์เราไม่แนะนำค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ หาแค่สองอย่างพอค่ะ ก็คือการเอาดินอลไปแลกกับ เอ่อสเกลแล้วก็มีด่าน แอล ดี เอ นะคะ ที่เป็นหินธาตุน้ำนั่นเองเนาะอืม ประมาณนี้แหละค่ะเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ อยู่ดีเสียงก็หายไปเลย <laughs> ในช่วงบ่ายเสียงน่าจะกลับมาปกติค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งตื่นแล้วก็มาอ่านเลยค่ะ ก็โอเคงั้นเราไปแล้วดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะทุกคน กระดิ่งกระดิ่ง